อาซอยเหลือลูกเต่าเราหลานให้เพิ่นได้ไปกินไปใส่ได้ไปจับจ่ายใส่ซอยในครอบครัว อาผู้เพิ่นยังเป็นหนี้เป็นสินก็ให้เพิ่นได้หลุดได้พ้นไป อาซอยเหลือมนุษย์มาหน้าเบิ่งอีพอคักสะก่อนอาสามโตบนสองโตล่างขอให้มันเป็นจริงเหตุจังใดก็ได้ลูกอาเหตุจังใดงวดเนี่ยสามโตบนเด้ออาฟังให้ดีเหตุจังใดก็ได้ดอกลูก อาเหตุจังใดได้เนาะ
หนึ่งสาม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ดีหรือว่าหลวงปู่ก็ดี พร้อมถึงบุญญาบารมีปู่ขาวก็ดีอาที่ลูกเต่าเราลานมาเมื่อนี้ก็คือบ่ได้มาลบมากวนบ่ได้มาข่มเหงเกงลายแนวใดพอ อาอยากมา เยี่ยมยามตามข่าวอยากมาขอเบิ่งโชคเบิ่งใจพอ อาได้ยินว่า นัดกับผู้ข่าไว้ว่าวันที่ยี่สิบเก้าเนาะอาที่นี่ผู้ข่าเองจังได้พาญาติพี่น้องอย่างก้าวเข้ามาในสถานที่หมองนี้ อาถ้าหากว่าสิ่งใดที่ผู้ข้าเองได้เฮ็ดหยังผิดพลาดไป อาหรือว่าล่วงเกินไปสิ่งใดก็ดีนะคือขอโทษขออภัยอาขออโหสิให้แก่ผู้ข้า อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดีพร้อมทั้งเจ้าไร่เจ้านาเจ้าหัวเจ้าสวน อาพร้อมทั้งเจ้าป่าเจ้าดงพร้อมทั้งเจ้าวัดเจ้าว่า อาพร้อมทั้งเจ้าห้วยเจ้าหนอง อาผู้ที่รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี้ก็ดีหรือว่าอยู่ในกวงเขตนี้ก็ดี อาถ้าหากว่าได้ยินเสียงลูกเต้าเล่าหลานหรือว่าได้ยินเสียงผู้ข้าเรียกร้องห้องหา อาบ่ว่าจะไปติดอยู่หัวไห่ปลายนาหรือว่าไปฆ่าอยู่ป่าอยู่ดง อาหรือว่าไปฆ่าไปติดอยู่ห้วยอยู่หนอง อาผู้ข้าได้เอิ่นเรียกร้องห้องหาก็ได้ขออัญเชิญอีพอ อาให้เข้ามาอาถ้าหากว่าบุญญาบารมีของลูกเต่าเราหลานหรือว่าบุญญาบารมีของผู้ข้ายังมี อาก็ให้มาบันดลบันดาลมาซอยเหลือผู้ข้าขอให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเป็นจริง อาจงขอนิมนต์ในท่าน อาลงมาจับหัวยังคำว่าเมจทนุสิทธิ์ของท่านครูบาอาจารย์ก็ดีนะผู้ที่มีหูเจ้าตาทิพย์ก็ดีจงขอนิมนต์ท่าน อานำเข้ามา สู่ในดวงจิตดวงใจในองค์พระสัมมาสัมพุทโธ อาจงขอนิมนต์ท่าน วิญญาณของผู้ขาวก็ดี อาถ้าหากว่า อาเลือดเนื้อร่างกายของผู้ข้า อายังอ่อนเพลียเฟื่อแห้ง อากับจงขออัญเชิญ อาผู้ข้าเองก็คือ อาเพราะว่าที่เป็นจังใดผู้ข้าเองก็ยอม อายอมเสียสละให้แก่พ่อ อาถ้าหากว่าสิ่งใดที่บุญญาบารมีของผู้ข้าอาเคยซอยเหลือญาติพี่น้องหรือว่าเคยซอยเหลือ อาพี่น้องทุกแห่งหนตำบลใดก็ดี อาผู้ข้าเองก็คือสิตอนหลับ อาเอาล่างผู้ข้าไปหลับไปล่องเอาอีปออาจงขออัญเชิญอาให้เข้ามา อาขอให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเป็นจริง อาที่ผู้ข้ามาเมื่อนี้ก็คือบ่ได้มาข่มเหงเต็งลายแนวใดพ่อ อาคือมาตามนัดอาตามคำตกลงกันไว้เนาะอาเพราะว่าผู้ข้าเองอาก็ได้รับปากรับคำกับอีพ่อว่าอีพ่อเคยสัญญากับผู้ข้าว่าสิให้สิบเก้างวดเด้ อาซอยเหลือลูกเต้าเล่าหลานให้เพิ่นได้ไปกินไปใส่ได้ไปจับจ่ายใส่ซอยในครอบครัว อาผู้เพิ่นยังเป็นหนี้เป็นสินก็ให้เพิ่นได้หลุดได้พ้นไป อาซอยเหลือมนุษย์มาหน้าเบิงอีพอ อาซอยเหลือลูกเต้าเล่าหลานอาให้เพิ่นได้ไปซื้อ หวานซื้อยาซื้อปุ๋ยซื้อปานใส่ข้าวใส่น้ำน้อยพอ อาขอให้มันเป็นจริงอีพออาเบิงให้มันคักๆซะก่อนอาสามตัวบนสองตัวล่างขอให้มันเป็นจริงเหตุจังใดก็ได้ลูกอาเหตุจังใดงวดเนี่ยสามตัวบนเด้ออาฟังให้ดีเหตุจังใดก็ได้ลูกๆอาเหตุจังใดได้เนาะ
หนึ่งสาม
สาม สามหก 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 สาม
สี่
นะครับสามหกสี่
บนบนบน
สามหกสี่บนด้วยพี่น้อง
ไปกลับนะคะ ไปกลับ
ไปกลับสามหกสี่
สามหกสี่บนไปกลับ
สามหกสี่บนไปกลับ
อาที่นี่ลูกเต่าเล่าหลานหาบางคนก็อ่านบ่ได้แปลบ่ออกอีพอ อาขอให้บอกให้เพิ่นได้ฮู้แจ้งเป็นจริง อาเบิ่งให้มันดีๆอาที่นี่คือยังสองตัวล่างอาเบิ่งให้มันคักๆอีพออาสองตัวล่างนี่พอเพิ่นบอกว่าบ่ต้องเบิ่งก็ได้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นอเพิ่นบอกว่าให้ยัดเอาไว้เด้อลูกเด้อ อาใส่ถุงไว้ให้ดีเนาะ
สาธุ
เอาหน้า น้ำมาสะก่อน อาถ้าผู้ใดยังว่าท่านเขาอกเข้าใจอารอฟังคำตอบจากพ่อเพิ่นเบิ่งก่อนเด้ออาที่มามื้อนี้เพิ่นบอกว่าบ่ได้เรียกสันวันนะบ่ว่าแต่สิอยู่แห่งหนตำบลใดก็ดีอาพอซอยมือทุกคนอาบ่ว่าแต่สิมีตำแหน่งเป็นเจ้าเป็นนายซอยได้เมื่อทั้งนั้นเด้อ อาบ่ได้เรียกชั้นวันนาเด้อาบ่แล้วแต่บุญบารมีของผู้ใดน้อยหลายเด้ออาไปเบิ่งเอาไปคิดพิจารณาเอาเด้อลูกเด้อ อาที่มามื้อนี้พอขอลองหลายๆบ่ว่าแต่สิเป็นเรื่อง เอฟ ซี ก็ดี อาที่มามื้อนี้คือพ่อแมวอาจารย์แมวเองบ่ได้เลียวเด็กเดียวเบอร์เนอะอาบ่ได้ออกเลขออกหวยอาบ่ได้ชักชวนญาติพี่น้องมางมง่ายทางด้านนี้ขอโทษขออภัยพอ อาคือผู้ขาเองอาถ้าหากว่าผู้ขาเว้ายังผิดพลาดไปผู้ขาขอโหสิแต่เพียงผู้เดียวอีพอ อาขอให้มันเป็นจริงอาที่นี่พ่อเองก็บอกว่าบ่ได้ปล่อยเลขปล่อยเบอร์อาปูขาวบ่ได้ยกเลขเด้อาเพียงแต่เพิ่นบอกว่าบ้านของเพิ่นซอยของเพิ่นมันมีอยู่หลายซอยพอสมควร อามีอยู่เทิงเมิดในหมู่บ้านของเพิ่นตั้งสิบเก้าซอยเนาะ
สิบเก้าซอย
อาสิบเก้าซอยคือมันก็ออกมาหลายซอยแล้วเนาะ
ครับ
อาที่นี่เพิ่นบอกว่างวดจะเฮ็ดจังไดก็ได้ลูก อาเอาให้ดีเอาให้เป็น อาพอที่ซอยจนหมู่เจ้าได้รถได้เรียกขี่ผู้ใดบ่มีก็ต้องได้ขี่เนาะ อาซอยเหลือกันไป
สาธุสาธุสาธุครับ เอฟ ซี สาธุนะครับ สิบเก้า เมื่อกี้ปริศนาที่สิบเก้า อ่า สิบเก้าเนาะ สามหกสี่แล้วก็สิบเก้า สามหกสี่แล้วก็สิบเก้านะครับ
ลูกเต่าเหล่าหลานเนาะอาที่มามื้อนี้ก็หลายหน้าหลายตาพอสมควร อาเบิ่งบ่ได้อ่านบ่ออกอาคงสิเข้าอกเข้าใจเนาะลูกเข้าใจบ่
อ๋อครับ สามครับ
สาม
สาม หกครับ สามหก
เข้าใจเนาะ
ครับ
ครับ สี่ สามหกสี่
สามหกสี่ครับหมุน
อาจงขอนิมนต์ท่านนำเข้ามาณสู่ในดวงจิตและดวงใจโนพระสัมมาสัมพุทโธ อาจงขอนิมนต์ท่าน ลงมาบริยานจัดส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง อาที่มือนี่ผู้ข้าก็ขอนำลายลายอีพออาจงเปิดทางอาให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเป็นจริงเมืองอีพอ เอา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 สมุดกับปากกามา
สมุดปากกา
อ่ะ
ได้แล้ว
อืมหัว ย่าย่าลูกดูหัว มันมากเมาเลย
แบบนี้ขมบ่
แปดห้า
พ่อที่ซอยเหลือลูกเต่าเราหลานสิบเก้างวดเด้อลูกเด้อ
สา
อ่าฟังเอาให้ดี
ธุสาธุ
อาหาบางครั้งบางคราวอาถ้าหากว่ามันผิดไปแน่ก็อย่าลงโทษพ่อเด้อลูกอาเอามาให้อยู่ให้กินแน่เด้ออาพอบอกว่างวดนี้เฮ็ดจังไดก็ได้กินอาเฮ็ดจังไดหมู่เจ้าก็ได้มาฟ้อนมาลำนำกันเด้อ
ครับ
ตึบตึบตึบอีกแล้ว ตึบอีก เขาเขาบอกหอดกล้อง
เขียนละครับ เขียนละเด้อ
ต้องขอนิมนต์ให้ท่าน อาลงมาบริยานจัดส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบอาจงขอนิมนต์ท่าน
สาม หก สี่
อาระวังเอาให้ดีได้ลูก
ครับ
ระวังให้ดีเด้ออาพอบอกว่าเพโพนมันสิพลิกได้ลูกโพนมันสิพลิกเด้ออาฟังให้ดี อาที่นี่ยังสองตัวล่างอีกความอาขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา
สอง แปด
สองแปด
สองแปด
สี่สองแปดนะครับ ที่บังไว้
ห้า ห้า แปด สองโต้ห้าแปด สามสี่สองแปดกับห้าแปดนะครับ
อาระวังให้ดีเด้อลูกเด้อ
ครับ
อาระวังให้ดีโพนมันสิพลิกเด้อ
โพ่นพริก
อาระวังโพนมันพลิกเด้อ
เป็น
อาระวังให้ดี
อาจจะเป็นเก้าเนาะ เก้าหกสี่
สามหกสี่สองแปดห้าแปด สี่
สามจริงด้วยนะครับคุณผู้ชม
สองแปดห้าแปด
ใช่ครับ
อืม
ระวังหกเป็นเก่าเด้อพี่น้อง
พอบอกว่าถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาเที่ยวนี่พออยากเอามาเฮ็ดให้พอเบิ่งนี่เด้อลูกเด้ออาฟ้อนงามๆเด้ออาเอามาให้พอเบิ่งอาบ่ว่าแต่สิลูกเราเต้าเราหลานอยู่แห่งหนตำบลใดก็ดีก็ได้มารวมกันเด้อ อามาเบิ่งมาแนมมาฟ้อนนำกันอาพอบอกว่าสิให้ซอยเหลือหมู่เจ้าสิบเก้างวดเด้อ
สามหกสี่ สองแปดห้าแปดครับ
มันสอนที่นอกตา มันถึงเนาะ
ฟังให้ดีเด้อลูกเด้อ อาจับเอาให้ดีอาปูเพิ่นบอกว่าสามตัวบนอาสามหกสี่ได้อลูก สามหกสี่อย่าลืมเด้อาอวยขึ้นเป็นหยังลูกอวยขึ้นเป็นหยัง อาฟังให้ดีอาให้ได้กันสุคนอาให้ได้ยินสุคนเด้ออาผู้ใดยังบ่ทันได้ยินกัจจะแจ้งกันออกไปอาเขียนให้เพิ่นไปหูได้เห็นนำกันสู่คนเด้ออาพอความอยากได้ตั้งได้ดันดนมาฮอดมาถึงบ่ว่าสิเป็นคำคำมืดมืดก็ดี อาขอให้ได้นำกันลูก อาจับตัวอย่าต้มกันอาขอให้มันเป็นจริงอาที่นี่ก็คือสิเข้าอกเข้าใจเนาะ อาเข้าใจบ่ อาปูเพิ่นบอกว่าสามตัวบน อาสามหกสี่เด้อ อาสามหกสี่ สามหกสี่ลูก อาระวังให้ดีอามันสิพลิกได้ลูกพ้นสิพลิก
ทายครับทายยังเอาเห็นมาแล้วเห็นมาแล้วบ่เนี่ยเอา
สองแปดห้าแปด สามหกสี่
อาที่นี่ก็คือสิเข้าใจเนาะอาคือสิ สุดท้ายโค้งสุดท้ายเด้อ อาก็ให้คิดพิจารณาเอาเด้อลูกเด้อระวังพ้นมันสิพลิกเด้ออาระวังเอาให้ดีนะสามหกสี่ สามเก้าสี่เด้อลูกเด้ออาแค่นี้ก็พอนะไม่ต้องซื้อไปหลายอาอย่าย้ายกันไปทั่วๆได้ลูกบ่เอา
ขายให้แน่น้ำก่อน
สี่สามเก้าสี่เอามาทางสี่หน่อยนึง
เอามาเลย อีกรอบนึงอีกรอบนึง
โอเคอีกรอบนึงครับอ่ะโอเคเดี๋ยวขอขอเนี่ยเด้อขอก่อนสิลงคลิปนะครับ
ได้อีกรอบนึงอีกรอบนึง คนอาเปิดแฟลชนะ